ทำไม ไอ้แชมป์ นี่ที่ชลบุรีมึงไม่เข็ดอีกเหรอ นี่มาไล่ปั้มผู้หญิงยังเพชรบุรีไอ้เพชรบูรณ์เลยเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงสับสนอะไรหรือเปล่า
มันเพชรเพชรเหมือนกัน
มึงมีอะไรที่เพชรหรือเปล่า
ไง ฮะ ที่ชลบุรีนี่มึงไม่เข็ดใช่ไหมไอ้ข้างโขดหินมึงอะ
ข้าวโขดหินอะไรวะ
แหมกูเห็นดังกระดุบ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 เลย
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้กูเสียหายทำไมมึงไม่ห้ามกู
กูก็อยู่หินก้อนที่สองนั่นแหละ
เฮ้ย มึงอย่าพูดจาอย่างนี้กับกูนะ กูนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย
มึงทำไม
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ มึงทำอะไรกูกูไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยใจเย็นๆก่อน
มึงทำอะไรกูไม่เป็นไรหรอก
ทำไม
เพราะกูเนี่ยมีพระดี ลุงกูให้มา
ไอ้วะ
เขาเรียกว่าพระรอด
นั่น
กูจะโชว์ประสิทธิภาพ วันนั้นลุงกูใส่พระรอด นู่นเลย ขึ้นรถทัวร์สองชั้น
โอ้โห
ไปไปเชียงใหม่ด้วย
เออ
เออ ระหว่างกลางทาง รถทัวร์คว่ำ ตายทั้งคัน
ลุงมึงรอด
ลุงกูรอด ลุงกูรอดจากกระจกรถทัวร์มาตายข้างนอก
โถ มึงกันแค่นี้ กระจกรถมึงไม่หาแล้วเดี๋ยวมึงดูของกูบ้าง ลุงมึงยังแค่นี้
ทำไม
ถ้ามึงรู้สรรพคุณพ่อกูมึงจะหนาว
เฮ้ยพ่อเป็นใครวะ
พ่อกูนี่ตัดหัวคนไทยทั้งประเทศไม่ติดคุก
เฮ้ย พ่อเป็นใครวะ
พ่อกูเป็นช่างตัดผม หากว่าไป ไปซะไปซะไอ้กระจกมาตายข้างนอก
เก็บไปเล่นวันอื่นบ้างเดี๋ยวเผื่อมาอีก
สู้ช่างตัดผมกูก็ไม่ได้